ว้า
ว่า ไปบอกยาย
นี่อยู่นี่เขาว่าเป็นตามี น้ำขุ่นๆน่ะแม่นโลด
ได้ไหม
ได้ ปลาเค็ง แต่ปลาข่อตัวว่างหั้นบ่เห็น หลบหลีกดีคือกัน <laughs> หลบเก่ง เรียบ
เดี๋ยว
นิ่งสนิท แต่มีแต่อาย โอ
มีไหม้
ปลาคอ เห็นมันขุ่นๆอยู่ตรงนี้ โอ้นั่นๆอุ้ยปลาดุก
มาดูดิ
เดี๋ยวอะไรนี่ปลาเข็ง
โอ้ยปลากระเดง เออ ปลาเข็ง
ตัวใหญ่นี่
อืม
นอนอาดลาดอยู่ตอนแรกเขาก็ตกใจว่าแต่บ่แม่นปลา เห็นเกล็ดหลายๆไหม <laughs>
อืม ปลา
หมดแล้ว มีอยู่ ปลากระเบิดปลาปุ๊บปลาเค็งปลาเค็ง
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป็นไง น่ะ พี่ตัวนึงนอนเอเลียดดิ ยังล่ะ ลูกหรือเข็ง
ดูดูน่าจะดุก
แต่ว่าน่าจะเข็ง เข็ง ปลาข่อน้อย ปลาข่อน้อยอีกแล้ว มีแต่หัวปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาเข็ง เป็นไง
อืม
ใบไม้ นึกว่าหลังปลาดุก ปลาเข็ง
ต้องเวียดนามบอกคุณต้น
ไม่ ได้อยู่หรอก ถ้ามันมีปลาจะจับโดนแล้ว
นั่นๆ ปลาเก่ง
ปลาช่อน
เอาปลาช่อน
โคลนมันไม่ค่อยเยอะ ถ้าโคลนเยอะมันจับแบบนี้ไม่ได้หรอกมันจะมุด ถ้ามันไม่มีโคลนเวลาเราลูบๆไปมันก็จะโดนตัวปลา น่าจะหมดแหละ ไม่โดนแล้ว นั่นแหละ โอ้มันวิ่งไง
เต็มเลยนะ
ดิ้นดุบดิบดุบดิบอยู่ ตรงนี้โคลนเยอะนะ ปลากระเดิดบ้า เห็นดิ้นดิ้นนี่คือปลาเลย
กระเดือด
กระเดิดเนี่ย
แต่ตัวใหญ่นะ
ถ้าเสียวจะเป็นปลาดุกนะ นั่นนะ ปลาเข็งปลากระเดิดน้อย ถ้าปลาดุกเวลาโดนตัวมันจะลื่นๆก่อนมันไม่มีเกล็ด ถ้าปลาเข็งก็จะสักๆ ถ้าปลากระดีมันก็จะตัวแบนๆ ถ้าปลาช่อนมันก็จะเป็น ตัวยังไงยาวๆ
ดู
โดดเลย หมดแล้ว หมดแล้ว พอได้หายใจสักนิดนึง ในนี้มีป่ะเนี่ย
มีไหม
ปลากระเดิดหน่อยตัวนึง เห็นปลาดุกแวบๆนะ
อืม ไม่ได้ไหมได้
ปลาเข็ง เพราะว่ามันเราเห็นหลังปลาดุกใช่ปลาดุกป่ะ
มันดินอยู่เนี่ย
ปลาดุกหรือปลาเข็ง ปลาคอปลาคอ ปลาช่อน นี่ตัวนึง เห็นแวบๆมานี่แหละ น้ำมันยังเยอะหน่อยก่อน
ตัวน้ำออกอีก
จะออกแป๊บนึง
ไหน
นี่ไง นอนนี่
อ๋อ
วิดน้ำทั้งบ่อเพื่อเธอตัวเดียวเลยนะนี่ นี่ตัวนี้ อะไรเล่นเล่นไล่จับหรือไงเอาอีกก่อน เราละเสียวปลาดุก เพราะว่ามันเป็น แปลงเดียวกันไหม มันเป็นที่นาแปลงเดียวกัน สองตัว
เดี๋ยว
ได้สองตัว เราเอาหวิงไว้ไหนนี่ สวิง
สวิงโอ้
หวิงอยู่รถ เอ้าไม่เป็นไรหรอก
อยู่รถเหรอ
ใช่ไหม มันไม่ได้ถือมา
ไม่เห็นนะที่ถือมา
ลืมหวิง
นั่นแน่
พื้นจังมาเอาโอ้ยมาหาปลากะลืมหวิง อันว่าไปเก็บเห็ดกะลืมเสียม
อืม
<laughs> ไม่ขี้ลืมขนาดนี้เนี่ยพี่กรณ์เรา
มันหลายอย่าง
โอ้ย
ปวดขาปวดหลังบ่ข้างกากเปียกเลย
ฮะ
ปวดหลังยังไง
ปวดหลัง
อ่า
เลื่อมเวียงแล้วไปแห้ง
เอาเหรอ
เออ
เอาไม่ใช่
พูดแล้วยังหมอห้าจับพูดแล้ว
หมู
<laughs> เรียนช่างมาเอา
เขาว่าเขาเก็บไปก่อนจบ
พี่นะปลาเฮาก็ได้หลายอยู่ อันนี้ของอุ้ย
โอ
ของพี่สาว้หลักน้ำ
เสียดายเด้ลืมบิงบัดนี้
เติมหวีงจังค่อยไปล้างเฮียนเถอะ
มันเทใส่นี่รถ
ฮะเอาเดี๋ยว
เทใส่ในถุงเขียวเนี่ย
ถือไปก่อนถือไปก่อนเขาจะจับปลามันโดดออกมานี่
โอเค เอาใส่แล้ว
นี่ใส่อะไรตัวหนึ่งก็นี่ เอามาบางสีเทใส่
โอ้เดี๋ยวเกินถังเลยพี่น้อง
เทใส่ถุงเขียวให้ไปล้างมาอีกรอบนึง
เงียนตรงที่ใส่ถุงเขียวก็ได้ดอกดินหลายปานนี้ ถุงเขียวเราก็มัดปากดีๆ
โอ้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 
โอ้
เอาว่างก่อน อึ๊บเอาจับดีๆ
เออ มัดปากจุ่มจุ่มจุ่มแกว่งแกว่งเลย นั่นแหละมัน
บู
ง่ายกว่าสวิงอีก
ถุงใหญ่เลยนะนี่ ได้เรื่องเลยใส่
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปล้างก่อน เอาดินออกก่อน
ชืบเท่บ่
โอเค เที่ขังนี่ดีกว่าไหมเนี่ยมันจะโดนอันนี้มันจะดีดออกมาโอเค
ได้หลายเติบโอ้ยังบ่ทันเบิด เดือดน้อย
<laughs> เอาไปกลับออกแล้วก็สะบัด กลับออกล้างทีเดียว
ยังอีกอยู่
ไปหาเก็บเห็ดก็ลืมเสียมมาติ
แม่น หาเก็บเห็ดก็ลืมเสียม
<laughs> หาปลาข่อนก็ลืมสวิง
ไปหากิเลสก็ลืมหนาไฟจ้ะวะไปหามันขึ้นมาลืมหนาไฟไหม <laughs> นี่ ครับพี่น้องครับปลาเฮ้าใหญ่ ปลาเราวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับเนาะหา
เครื่องถังแล้วพี่น้อง
สามคนเฮาก็ได้หลายอยู่เนาะ ไอ้ก่อนแล้วก็เป็นตากล่องเด้อพี่น้องเป็นตากล่อง
คือว่าท่านหาย
เป็นตากล่องให้ทั้งสองสองเนาะมันก็เรากับท่านหายแต่หายแล้วก็บ่ให้เราทาบ่ให้เราเก็บคือกับอะไรแล้วต้นเก็บอีก เอาไว้ซ้ำหนีด้วยครับสำหรับคลิปพาพี่น้องมาหาปลาข่อนอยู่ตรงไหนตรงหน้าบรรยากาศยามมื้อแลงก็งามมากๆนะครับ สวยงามดีๆนี่มึงอันไม่เป็นแบบว่าสีส้มสีม่วงสีอิหยังนั่นแหละตามที่น้องเห็นแหละ
อากาศเย็นสบายพี่น้อง คือฮอดสมัยนอนนานี่นะเงียบกริบจังซี่แหละ
งามงามแต่ว่าเสียอย่างเดียว
บรรยากาศดียุ่งหลาย
แต่ ยุ่งหลาย <laughs> เรื่อง
<laughs>
เอาไว้ซ้ำนี้ด้วยครับขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปไปพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ